นายพงศ์พรหม ยามรัตน์แกนนำและผู้ร่วมก่อตั้งพรรคสร้างอนาคตไทยโพสต์เฟซบุ๊กส่วนตัวระบุข้อความว่านอกจากนัดมาเสพร้านธรรมดาแสนวิเศษร้านหนึ่งบนถนนพระสุเมรุเราคุยกันเรื่องการศึกษาไทยโดยไม่ได้นัดหมาย ทำไมญี่ปุ่นถึงบอกว่าการศึกษาไทยวิกฤตแล้วตั้มตั้มปิยวุฒิจิรธนาภาเต้เต้พันลบปิยสกุลและผมต่างมีลูกต่างวัยกันพี่เป็ดหรือครูเป็ดเป็นอีกหนึ่งในคนที่เจอเด็กรุ่นใหม่ ของแต่ละยุคมาเกือบ30ปีคนในกระทรวงศึกษาครึ่งหนึ่งไม่น่ารู้อินไซต์เด็กที่เพิ่งจบเท่าแก่ เราพบว่าโรงเรียนในระบบปกติภายใต้กระทรวงศึกษากลับมีมาตรฐานรั้งท้ายประเทศในอาเซียนไปแล้วเด็กเรียนไปก็เอาตัวไม่รอด ส่วนโรงเรียนไทยหลักล้านก็จ่ายเพื่อให้ได้แค่เท่ากับมาตรฐานโรงเรียนทั่วไปในหลายๆประเทศหากต้องการคุณภาพโรงเรียนดีกลางถึงดีมากนั่นหมายถึงเงินระดับ14ล้านจนจบเกรด12ถึงเกิดกระแสหนีตายขายบ้านขายที่เพื่อหาความหวังสุดท้ายให้ลูกมีโอกาสได้มากที่สุดส่วนใครไม่มีบ้านไม่มีที่ดินให้ขายก็ต้องจำยอมรับสภาพโรงเรียนแบบโรงเรียนในสังกัดกทม หากไม่มีใครทำอะไรสักอย่างหากไม่มีใครคิดให้เป็นประชาชนหากเอาแต่เศรษฐีนักการเมืองรวยๆที่ลูกเรียนเมืองนอกมาแก้ไขปัญหาการศึกษามันก็จะวนไม่จบอยู่แบบนี้แนวคิดนี้จึงทำให้เราเริ่มตั้งกลุ่ม We are people เราคือประชาชนเราคิดแบบประชาชนขึ้นมา